สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาดูรีวิวเรือนสุดท้ายนะครับกับ Orient Stretto นะครับมาในรูปแบบ Sun and Moon นะครับ Sun and Moon เนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันก็คือเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งบนหน้าปัดนะครับที่บอกว่ามันกลางวันหรือว่ากลางคืน หรือถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือบอก เอ เอ็ม พี เอ็ม นั่นเองนะครับ ใครที่ติดตัวเลข เอ เอ็ม พี เอ็ม เช่นแบบต้องรู้ว่าตัวเลขนี้กลางวันตัวเลขนี้กลางคืนนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในหน้าปัดดิจิตอลน่ะมันจะมีบอกนะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานั่นเอง แต่นะครับถ้าเป็นบนหน้าปัดที่เป็นอนาล็อกแบบหน้าปัดแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกเป็นโซนกลางวันกลางคืนนั่นเองนะครับ ก็มีเสน่ห์ดีนะ แต่ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมอะไรมากมายอะไรไหมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่มันสวยดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันเรือนนี้นะครับ เริ่มแรกเราไปดู The Spec กันก่อน ตัวเรือนตามนี้เลยนะครับ case size สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ lug to lug ไม่กลางมากนะครับ ที่ สี่สิบแปด มิล ความหนาอยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับ หูสายใช้เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ เดินเครื่องเรือนนี้ก็เดินเครื่องมาด้วยเครื่องตระกูล เอฟ หก เช่นเดิมนะครับ แต่ตัวด้านหลัง หก เนี่ยมันจะเป็น บี สองสี่ นะครับ ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันอยู่บนหน้าปัดนะครับ แต่กลไกหลักเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิม คลัตช์เคลื่อนเท่าเดิมสำหรับพลังงานได้เท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ สิ่งสำคัญของในคอลเลกชันนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระจก sapphire ทุกเรือนนะครับ กระจก sapphire ในที่นี้คือกระจก sapphire ในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ ด้านหน้าปัดนะ ด้านหลังจะไม่เกี่ยวนะครับ ด้านหลังจะเป็นกระจกธรรมดานะครับ เรือนนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ จะราคาสูงที่สุดในทั้งสามเรือนเลยนะครับ แล้วก็เรือนนี้จะผลิตน้อยที่สุดก็คือ สองพันห้าร้อย เรือนทั่วโลกนะครับ คิดว่าในไทยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปอยู่เนี่ย ผมว่าในไทยถ้าเกิดอยู่ในสต็อกหลักของทางบริษัทเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าถึงห้าเรือนแล้วล่ะนะครับ คือเหลือน้อยสุดๆแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูในสิ่งที่มันน่าสนใจกันบ้าง ในส่วนของตัวหน้าปัด เริ่มแรกเลยนะครับ ในซีรีส์นี้นะครับ Sun and Moon เนี่ย มันจะมีหลากหลายสีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นพูดถึงในรูปแบบของปกตินะครับ ก็สีขาว สีดำ สีดำ rose gold อะไรต่างๆที่ผมเคยหยิบมาทำคลิปทั้งหมดแล้วล่ะ แต่เรือนเนี่ยนะครับ มันมาในเฉดสีเทา ซึ่งเอาจริงๆนะ มันเป็นเฉดสีที่หลายคนไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะทำออกมานะครับ แล้วก็ในรูปแบบของหน้าปัดสีเทาเนี่ย ถ้าพูดถึงในนาฬิกาหลายๆเรือนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงในรูปแบบของหน้าปัดสีหน้าปัดนะ เพราะว่าสีเทาเนี่ยมันจะเหมาะกับพูดยังไง คือมันไม่เหมาะกับนาฬิกาที่มันเป็นยุคสมัยใหม่อ่ะ คือไม่เหมาะกับนาฬิกาที่เป็นในรูปแบบของ timeless มากมายนะครับ แต่สีเทาเนี่ยมันจะมาฮิตในช่วงหลังๆมานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบรนด์ที่อยากได้แบบกลุ่มลูกค้าที่ออกแนวแบบวัยรุ่นนิดนึง วัยทำงานนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงอายุประมาณนี้นะครับ ทางแบรนด์ก็เลยเปิดตัว Orient Stretto ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาใจในกลุ่มลูกค้านี้นะครับ คือวัยทำงานวัยที่แบบเร่งรีบอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมว่าตั้งแต่ขายมาจนถึงวันนี้เนี่ย ผมว่าผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆนะครับ ใน Orient Stretto ในรูปแบบหน้าปัดสีเทานะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรือนสุดท้ายแล้วแหละนะครับ ที่มากันนะ หน้าปัดชัดๆเลยนะครับ มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนตัวหน้าปัดนะครับ ฝั่งล่างสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่บอกนะครับ Sun and Moon นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็นบอกวันที่อ่าวันสัปดาห์นะครับ ไม่ใช่วันที่นะครับ วันสัปดาห์ในที่นี้ของผมก็หมายถึงว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ และส่วนในตำแหน่งสามนาฬิกานี้ก็จะเป็นวันที่นะครับ การทำงานก็จะไม่มีอะไรยากนะครับ ถ้าเกิดเราดูหน้าปัดอย่างเงี้ยเราดึงออกมาหนึ่งล็อกแรกเนี่ยนะครับ เข็มวินาทีมันก็ยังเดินอยู่นะ มันยังไม่ได้แฮกเข็มวินาทีนะ มันจะแฮกเข็มวินาทีได้ในตำแหน่งที่สองเท่านั้นนะ พอเราดึงออกมาหนึ่งล็อกเนี่ยนะครับ หมุนขึ้นนะดูนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของตัววันสัปดาห์มันจะเริ่มเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนทีละครึ่งนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนเต็มอีกครึ่งหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราหมุน เข็มครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา หมุนลงนะครับ มันก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัววันที่นั่นเองนะครับ หลักการทำงานมันก็จะแยกกันนะครับ พอหนึ่งอีกหนึ่งล็อกนะครับ เป็นการตั้งเข็มปุ๊บเนี่ย ตอนนี้แหละนะครับ ตัวเข็มวินาทีของเราเนี่ยก็จะถูกหยุด หรือว่าเราจะเป็นการแฮกเข็มนั่นเองนะครับ เราก็สามารถตั้งเข็มได้เลยนะครับ คือเรือนนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดูดีก็คือตัวสีส้มในส่วนของตัวเข็มเนาะ มันจะมีคือเข็มเนี่ยก็หนึ่งคือเข็มวินาทีเนาะที่เป็นสีส้ม แล้วก็ในส่วนของตัวเข็มที่บอกวันสัปดาห์นะครับ มันก็จะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้มันก็ทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้น มันดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตาโลโก้แบรนด์นะครับ ก็แน่นอนแหละนะครับ ปีครบ เจ็ดสิบห้า ปี ทางแบรนด์ก็จะใช้ตัวหนังสือตัวเอียงนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยใน Collection Contemporary หรือว่าในรูปแบบของ Stretto เนี่ยนะครับ คือหน้าตาของเขาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างนาฬิกาแบบร่วมสมัยอยู่ประมาณตรงกลางนะครับ Contemporary เนาะอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นในนาฬิกาสมัยใหม่นะครับ Modern นะครับ หรือว่าจะเป็นนาฬิกาในส่วนของตัวยุคเก่าวินเทจอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับ หน้าตาก็คงไว้ถึงความมีเสน่ห์ของในคอลเลกชันนี้นะครับ คือบอกครบหมดนั่นเองนะครับ ตัวหูสายและทุลักอย่างที่เราดูสเปคไปมันก็ไม่ได้กลางมากนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตตัวเรือนกับตัวหูสายนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะกระชับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยนะครับ หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรือนนี้มันหนากว่าเรือนอื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราดูด้านข้างตัวเรือนแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะ กระจกเขาก็ใช้เป็นกระจกเรียบ sapphire ไม่ได้มีโดมแต่อย่างใดเนาะ มันก็ดูแบบโอเคอะกำลังดีกับนาฬิกาทั่วๆไปนะครับ แต่ในเรือนที่มันพ่วงมาสองเรือนนี้ที่เราดูกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ มันดันบางกว่าแค่นั้นเองนะครับ ตัวสายก็ยังคงลักษณะเดิมนะครับ มีการลักษณะเล่นข้อกลางบ้าง แล้วก็มีสลับด้านบ้างนะครับ บานพับก็เช่นเดิมนะครับ แบบบีบนะครับ ตัวฝาหลังกลไกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีการ ตีว่ามันเป็น เจ็ดสิบห้า ปีโอเลียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นเลข limited เขาก็จะตีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับ เรือนนี้จะผลิตทั้งหมด สองพันห้าร้อย เรือนนะครับ และแน่นอนนะครับเรือนนี้นะครับก็จะแถมสายในรูปแบบของสายหนังกลับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะ คืออยากจะบอกว่ามีหลายคนเหมือนกันเลยนะครับ คือสอบถามมาเรื่อยๆเลยว่าสายเนี่ยมีขายแยกไหมนะครับโดยเฉพาะ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะต่างชาตินะครับ คนที่แบบว่าส่วนใหญ่ที่แบบดูคลิป YouTube อะไรเงี้ยเขาก็จะทักมาใน Line เนาะใน Line ของร้านเนาะเขาอยากได้สายหนังด้วยนะครับเอาจริงๆคือเราไม่มีให้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีขายแยกด้วยนะครับก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยเนาะลูกค้าในไทยนะที่ถ้าเกิดใครที่ซื้อจากตัวแทนในไทยอย่างเงี้ยนะครับทางแบรนด์ก็จะแถมสายหนังแบบนี้ให้หนึ่งเส้นนะครับเป็นอะไรที่ผมว่าเฮ้ยมันมันยกระดับแบบนาฬิการุ่นนี้ให้มันดูดีมากขึ้นแล้วก็น่าซื้อมากขึ้นด้วยนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ามากกว่าเดิมประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็ทั้งสามเรือนนะครับอย่างที่เราดูไปกันทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมถึงคลิปนี้เนี่ย ผมว่ามันก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยชอบเรือนไหนไม่ชอบเรือนไหนเนี่ยอันเนี้ยเราเลือกกันได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนาะแต่ถ้าเกิดอ่ายังไงอ่ะ จะให้เลือกจริงๆสามเรือนนี้อันเนี้ยถ้าถามตัวส่วนตัวผมนะครับผมจะชอบ semi skeleton นะครับแต่เกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันหน้าตามันซ้ำมานะครับอยากจะได้ในรูปแบบของที่มันเป็นแบบรูปแบบใหม่นะก็ไปดูตัวเดทนะครับที่เคสไซส์เล็กสุดนะ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทั้งสามเรือนนี้นะครับ เพื่อนๆซื้อไปแล้วผมรับรองว่าน่าจะมีหลายคนเลยนะครับยังไงใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าไหมมันน่าสนใจไหมตัวจริงสวยไหมอย่างเงี้ยนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ดีนะครับส่วนใครที่อยากได้คลิปในส่วนของตัวเปลี่ยนสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สั้นๆนะครับเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ